สรุปฟุตบอลไทยลีกนะครับ สัปดาห์ที่ หนึ่ง มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ สถิติอื่นๆ แล้วก็สกอร์นะครับ วันนี้ก็รวบรวมสรุปมาให้ดูนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ไปไปดูข้อมูลกันครับเพื่อนๆครับ
I was busy thinking.
เปิดลีกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์แรก ทีมใหญ่เก็บชัยได้ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์สรุปทุกคู่ก่อนแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ แข่งก่อนชาวบ้านเขาเลยนะครับ เป็น True Bangkok นะครับ เปิดบ้านเจอกับประจวบนะครับ แล้วก็เป็น True Bangkok เอาชนะไปได้นะครับ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ข่าวหลังเกมก็เป็นโค้ชเตี้ยก็บ่นกรรมการดู วี เอ อาร์ นานนะครับ มีแค่นั้นข่าวนะครับ ต่อมาวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์เลยแล้วกันนะครับ ก็หนองบัวครับเปิดบ้านแพ้บุรีรัมย์ศูนย์ต่อสี่ครับ บุรีรัมย์นี่ยิงกระจุยเลยนะครับ เก่งมากๆ แล้วก็อ๋อใส่เสื้อสีเหลืองด้วยนะ ทีมเยือนเสื้อสีเหลืองใส่สีสวยมากเลยทุกคน คู่ต่อมาครับ สุโขทัยนะครับ แพ้นะครับ เปิดบ้านแพ้ บี จี หนึ่งต่อสาม นะครับ นัดนี้รู้สึกว่าเจริญศักดิ์ของเข้านะครับ แหมเจริญศักดิ์นี่ฟอร์มดีนะครับ ต่อมาระยองนะครับ เปิดบ้านแพ้การท่าเรือ หนึ่งต่อสาม นะครับ คู่นี้ก็ไฮไลท์อยู่ที่ไอ้เจ้ากองหน้านะครับ กองหน้าตัวสำรองนะครับ น้องธีรศักดิ์นะครับ น้องธีรศักดิ์แกลงมายิงครับ สอง เมตร เออ เป็น super sub ที่ฟอร์มดีมากๆเลยนะครับ ต่อมาลาดลีครับ เปิดบ้านนะครับ แพ้นครปฐมนะครับ สองต่อสาม นะครับ แหมน่าเสียดายนะครับ เสริมตัวดีนะลาดลีแต่ว่านัดนี้แพ้นะครับ สองต่อสาม ลำพูนเปิดบ้านนะครับ ชนะอุทัยนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ เนี่ยเอาตัวรอดได้สำเร็จ แล้วก็นครราชสีมานะครับ มาสด้า เอฟ ซี เปิดบ้านชนะเมืองทองนะครับ สองต่อหนึ่ง นัดนี้ผมดูไฮไลท์อ่ะ เออ มันมากเลยไฮไลท์ตัดมาโคตรมันเลยนะครับ คู่นี้เพื่อนๆลองไปดูนะครับ ในของ True นะครับ สองหนึ่ง โคราชชนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ คู่ Monday Night อ่า ไอ้ไม่ Night ดิ Monday ครับ เป็นเชียงรายครับ เปิดบ้านชนะขอนแก่น สองต่อศูนย์ นะครับ และนี่ก็เป็นสกอร์นะครับ ส่วนสถิติอื่นๆ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ มาดูตารางคะแนนก่อนครับ หัวตารางนี่ก็ทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ ก็เดี๋ยวตัดสินกันที่การยืนระยะนะครับ ว่าทีมไหนจะยืนระยะได้ยาวๆยาวๆนะครับ บุรีรัมย์นะครับ สามแต้มนะครับ บี จี สาม แต้ม ท่าเรือ สาม แต้ม เชียงราย สาม แต้ม นครปฐม แบงคอก โคราช ลำพูนนี่ สาม แต้มหมดเลยนะครับ แต่ผลต่างนี่ บุรีรัมย์ สี่ บี จี ท่าเรือ สอง เชียงรายก็ สอง นะครับ นอกนั้น หนึ่ง หมดเลยนะครับ นัดแรกยังวัดอะไรไม่ได้นะครับ รู้แต่ว่าทีมใหญ่แม่งของของดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้ทีมที่ ตั้งแต่อันดับ เก้า ลงมาครับ ลาดลี เมืองทอง ประจวบ อุทัย ระยอง สุโขทัย ขอนแก่น หนองบัวครับ ยังไม่มีแต้ม เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มีเสมอเลยเหรอ ใช่ไหมเพื่อนๆ เออ ไม่มีเสมอเลยว่ะ สุดยอดนะครับ มันมากๆ แล้วก็ดาวซันโวกันหน่อยไหม สถิติดาวซันโว นี่ครับ ยิงเยอะสุด ธีรศักดิ์ อ่า ธีรศักดิ์เผยพิมายของท่าเรือครับ สอง เม็ด แล้วเป็น super sub ด้วยนะ นอกนั้นก็ หนึ่ง ลูกครับ อ่า หนึ่งลูกนะครับ ส่วนเทพ เทพจ่ายล่ะ เทพจ่าย สัสลักษ์ครับ สอง สองจ่ายนะครับ แม่ แล้วก็นาคินนะครับ อ่า นาคินของนครปฐมก็ สอง จ่ายเหมือนกันนะครับ หลายกาดมากนะครับ แล้วก็ใบเหลืองล่ะ ใบเหลืองก็จัดไปคนละใบกันทั่วหน้านะครับ ใบแดงมีไหม มีนะครับ อ่า มีสองใบของกิติคุณของหนองบัวนะครับ แล้วก็ อ่า กิตติชัยได้ไหมครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ บางทีเขาก็ใส่ภาษาไทย บางทีเขาก็ใส่ภาษาอังกฤษมานะครับ โอเค ตามนี้นะครับ สถิติก็ประมาณนี้ ส่วนโปรแกรมนัดหน้า ใครเจอใครบ้างนะครับ นี่นัดที่สองนะครับ บี จี เจอกับระยองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมซูมนิดนึง บี จี เจอระยองนะครับ ลาดลีเจออุทัย ประจวบเจอหนองบัว เมืองทองพบลำพูนนะครับ ขอนแก่นเจอกับสุโขทัย นครปฐมพบโคราชนะครับ บุรีรัมย์เจอกับทูนะครับ โอ้โห มาเร็วมาก บิ๊กแมตช์ แล้วก็ท่าเรือพบกับเชียงรายก็บิ๊กแมตช์เหมือนกัน โอ้โห น่าดูมากๆนะครับ อ่ะโอเค ตามนี้ครับ สรุปสัปดาห์ที่หนึ่งของฟุตบอลไทยลีกนะครับ แล้วก็มีดราม่าเรื่อง อ่า ดูเถื่อนนะครับ ก็ยังมีคนดูเถื่อนอยู่ ไอ้พวกไลฟ์สดเถื่อนก็ยังไลฟ์อยู่ ก็มีคนดูนะครับ แล้วก็ส่วนดูแท้เนี่ยมีปัญหาบางคนบอกว่าสมัครแพ็กเกจแล้วเข้าไม่ได้ ดูไม่ได้ ล็อกอิน สอง แอป สาม แอปไม่ได้นะครับ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะครับ ยังน่าจะยังไม่เสถียรนะครับ ส่วนใครดูได้มาคอมเมนต์กันหน่อยนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวฝากลิงก์นะครับ เสื้อบอลนะครับ ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็กดเข้ามานะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้แถวๆนี้นะครับ แปะเลย แล้วก็แบรนด์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ถ้าเป็น Lazada เนี่ย หรือว่า Shopee เนี่ย ก็จะมีเสื้อของบุรีรัมย์เนี่ยที่เป็น Official นะครับ เสื้อเหลืองเนี่ยที่ชนะ สี่ศูนย์ เนี่ยสวยมากๆนะครับ ซื้อได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ แล้วก็จะมีของพวกท่าเรือขอนแก่นนะครับ ลงใน Shopee Lazada หมดแล้วนะครับ เสื้อนะครับ แต่ว่าของบุรีรัมย์แม่งถูกกว่าว่ะ <laughs> บุรีรัมย์แค่เจ็ดร้อยอ่ะ เจ็ดร้อยกว่า เออ เอาหายไปไหน เดี๋ยวนะนะ refresh ก่อน อ่านี่ เจ็ดร้อยสี่สิบ บุรีรัมย์แม่งถูกดีนะครับ ก็เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับ มีเสื้อบอลแล้วก็หมวดสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ครับ หมวดสีแดงๆนะครับ หมวดสีม่วงๆนี่จะเป็นพวกบ้านนะครับ สินเชื่อบ้านนะครับ แล้วก็สินเชื่อรถจะเป็นหมวดสีส้มนะครับ หมวดสีเขียวคืออุปกรณ์กีฬา หมวดสีน้ำเงินคือ ไอ ที คอมพิวเตอร์มือถือนะครับ แล้วก็หมวดเบ็ดเตล็ดรวมไว้ตรงนี้ครับ พวก ซี เอ็ด บี ทู เอส นะครับ อ่า Lotus Big C Shopee Lazada เก็บคูปองส่วนลดอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก็ลองเข้ามากดลิงก์นะครับ ซื้อสินค้าเพื่อเป็นการ support ผมนะครับ ถ้าซื้อสินค้าผ่านลิงก์ผม ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ เพราะว่าเราทำ affiliate กับเขาอยู่นะครับ จบครับ สวัสดีครับ